สวัสดีนะครับผมที่ Sport Solution หาดใหญ่ จริงเนี่ยงานลักษณะของตัวเนี้ย มีมากในท้องตลาดบ้านเรา
สามเดือนลูกค้าใช้นะใช้ประมาณสามเดือนปุ๊บไอตัว roller ตัวนี้มัน มันมันหลวมไปเลยนะครับมันหมุนแค่เฉพาะตัว เอ่อ roller นะครับ แล้ววันนั้นเนี่ยตัวน้ำมันที่ผมพยายาม
คือปกติ ตัวน้ำมันเนี่ยมันจะ ช่วยให้ตัวสายพานเนี่ยมันลื่นไหลดีใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันหนืด เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันไปอม นะครับ มันไป สะสมอยู่ในตัวสายพานนะครับ สะสมอยู่ในตัวสายพานเสร็จปุ๊บแล้วสายพานตัวเนี้ยมันเป็นท้องผ้า เนี่ย นะครับ มันเป็นท้องผ้าครับพอท้องผ้าเนี่ยคือน้ำอ่ะนึกออกใช่ไหมครับน้ำนะหรือไม่ก็เป็นน้ำมันถ้าน้ำอ่ะมันพอที่จะทำให้ลูกค้าน้ำหนักเจ็ดสิบกิโล ตอนนี้อยู่ประมาณหกสิบห้ากิโลแล้ว ลูกค้า ลูกค้าเอาผมตีให้เจ็ดสิบกิโลนะ ลูกค้าใช้ไม่ถึงปี อันนี้ผล ผลของน้ำมันที่ลูกค้าใช้น้ำมันผิดประเภท ต่อให้เป็นน้ำมันที่แถมมากับลู่วิ่ง ผมต้องบอก ตรงนี้เลยว่า น้ำมันแต่ละตัวเนี่ยลูกค้าสามารถเช็คได้นะครับว่ามันสามารถใช้ได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเป็นลักษณะอย่างเนี้ยคือมันหนืดเนาะ ถ้ามันหนืดแบบเนี้ยนะครับมันหนืดแบบเนี้ยมันหนืด ถ้ามันหนืดแบบนี้เราก็ใส่ให้มันน้อยลง ใส่ให้มันน้อยลงราคามันลดราคามันถูกสเปคมันก็ลดสิครับ นะครับเราต้องมาดูว่ามอเตอร์สามแรงม้าที่ผมพยายามย้ำนักย้ำหนา อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ ไอ้นี้คือตัวมอเตอร์ที่มันเผา นะครับ นี่ตัวมอเตอร์ที่เผา มันจะไปมีเศษลักษณะอย่างเนี้ยเพื่อนๆลองดูว่า เราเห็นแกนคอมนะ แกนคอมตัวเนี้ย
มันไหม้นะครับมันไหม้ มันอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ลูกค้าน้ำหนัก เจ็ดสิบกิโลนะครับผมตีให้เจ็ดสิบกิโลความกว้างก็เห็นไหมครับว่า power peak สามจุดศูนย์ power peak สามจุดศูนย์ลูกค้าเจ็ดสิบกิโลเองอะ
น้ำหนัก Max Load Weight หนึ่งร้อยสิบกิโลกรัม มี S ด้วย ผมไม่เข้าใจว่า S นั้นมาได้ไง นะครับ
เครื่องตัวนี้ไม่ควร น้ำหนักผู้ใช้ไม่ควรเกินห้าสิบห้ากิโลตอนเครื่องใหม่ๆเลยนะแล้ว
มันเป็นเศษของ ทั้งตัวเนี่ยในตัวในตัวของมอเตอร์เนี่ยมอเตอร์มันเผาเราไม่สามารถที่จะให้ลูกค้าใช้งานต่อได้ถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนมอเตอร์
เราจับมาเปลี่ยนมอเตอร์กันเลยนะครับแล้วก็ ลูกค้าลองดูในนี้อีกทีก็ได้ครับว่ามอเตอร์ที่แท้จริงเนี่ยบอร์ดตัวนี้มันขับได้เท่าไหร่กันแน่เพื่อนๆเห็นไหมครับ โมเดล ดี เค ขีด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทับ หนึ่งจุดศูนย์ เอช พี
เขาเขาก็บอกอยู่แล้วว่า บอร์ดตัวนี้สามารถ control ได้ตั้งแต่มอเตอร์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่ง เอช พี
ก็อันนี้เป็น อาการหรือว่า สินค้ายอดฮิตที่ลูกค้าหลายคนอยากจะซื้อกันนักซื้อกันหนานะครับ ในราคาที่ หมื่นสองพันเก้าร้อย หมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ อ่าอันนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อหลังจากเปลี่ยนมอเตอร์เสร็จตัวนี้มันฟ้อง error อี ห้า นะครับ ยังไงก็คอยติดตามชมตอนต่อไปนะครับผม
มอเตอร์สามแรงนะครับเท่ากับมันนะ